วันนี้ เราเรียนรู้ถึงความหมายแห่งทะเลมากกว่าในอดีต อธิปไตย ความมั่นคง ผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเล ต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างเข้มแข็ง ประเทศไทยมีกองทัพเรือเป็นกำลังสำคัญที่ทำหน้าที่นี้มาโดยตลอด กำลังรบและขีดความสามารถของกองทัพเรือคือเครื่องมืออันสำคัญในการทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ เพื่อเป็นปราการทางทะเลให้แก่ชาติเป็นหลักประกันแห่งความมั่นคงสืบไป กำลังทางเรือคือกำลังรบของกองทัพเรือที่มีคุณลักษณะเฉพาะที่แตกต่างไปจากกำลังทางทหารอื่นๆเรือรบคือหนึ่งในกำลังทางเรือ การใช้เรือรบแต่ละประเภทในราชนาวีไทยเป็นไปตามสาขาการปฏิบัติการรบและภารกิจ ตั้งแต่ระดับการรักษากฎหมาย การรักษาผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเล จนถึงระดับการป้องกันประเทศ เรือตรวจการใกล้ฝั่ง และเรือเร็วโจมตีปืนกับการรักษากฎหมายในทะเล
ครับได้ครับได้
ไต่สวัสดีครับไต่เดี๋ยวไต่ช่วยให้ลูกเรือไปรวมหัวเรือหน่อยครับ
เดี๋ยวให้ดำเนินการตรวจค้นตามร่างกาย
ไกลฝั่งออกไปอีกหลายไมล์ทะเล เรือรบที่มีขนาดใหญ่ขึ้นออกเรือไปทำหน้าที่ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายเช่นเรือตรวจการไกลฝั่งหรือที่เรียกกันว่าเรือ OPV เรือฟริเกต เรือคอร์เวต เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ จนถึงเรือช่วยรบแบบต่างๆศักยภาพของอาวุธประจำเรือคือส่วนสำคัญในการแสดงถึงอำนาจแห่งการรบ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมการยิงที่มีประสิทธิภาพ อาวุธปล่อยนำวิถี การปราบเรือดำน้ำด้วยจรวดปราบเรือดำน้ำแบบแอสครอก
ปีสแกน contact bearing 120
ASROC standby ยิง
ขออนุญาตครับเรือหลวงสุรินทร์ขอรับการสนับสนุนการยิงฝั่งทำลายข้าศึกที่หมายบนฝั่งฐานข้าศึกจำนวน1หมู่ปืนเล็ก
ทราบ เตรียมการยิงสนับสนุนการยกพลขึ้นบกตามที่หลวงสุรินทร์ร้องขอ
การระดมยิงฝั่งเพื่อสนับสนุนการยกพลขึ้นบก การส่งกำลังทหารในการปฏิบัติการยกพลขึ้นบกด้วยเรือยกพลขึ้นบกและเรือระบายพล การล่าทำลายทุ่นระเบิดของเรือล่าทำลายทุ่นระเบิดเมื่อฝ่ายตรงข้ามปิดล้อมทางทะเลด้วยทุ่นระเบิด
101น่าจะเป็นทุ่นระเบิด
นำเรือฮอกลิงเป้าหมายเลข2101
นับเวลาถอยหลัง5 นาทีหยุดระเบิด
การเป็นฐานบินลอยน้ำเพื่อเพิ่มระยะทำการให้กับอากาศนาวีของเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ ระบบป้องกันตนเองระยะประชิดแบบมิสทรัลของเรือหลวงจักรีนฤเบศร
แท่น 1แท่น 3ทำการตรวจสอบเป้าอากาศยานข้าศึกแบริ่งขวา170
ตรวจสอบเป้าแบริ่งขวา170ท่านสามพบเป้า Start sequence lock on
ระวังยิง
การปฏิบัติการไกลฝั่งที่ต้องการความต่อเนื่อง เรือส่งกำลังบำรุงขนาดใหญ่ทำหน้าที่ส่งเสบียงและเชื้อเพลิงตลอดจนอมภัณฑ์ต่างๆ อากาศนาวีคืออีกหนึ่งของกองกำลังทางเรือด้วยอากาศยานแบบต่างๆและเหล่านักบินอากาศนาวีที่มีคุณลักษณะเฉพาะทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการทางเรือการลาดตระเวนตรวจการทางทะเลการตรวจสอบเป้าข้าศึกเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการของเรือผิวน้ำ
ขออนุญาตนำอากาศยานขึ้นทำการค้นหาและพิสูจน์ทราบเป้าเรือผิวน้ำต้องสงสัยว่าจะเป็นข้าศึกในแบริ่ง230ระยะ100ไมล์
ถึงเวลาปล่อย AV ขึ้นที่1ลงน้ำ
AV ขึ้นที่1ลงน้ำ
การสนับสนุนการยกพลขึ้นบก และการสนับสนุนการปฏิบัติการพิเศษต่างๆกำลังนาวิกโยธิน ส่วนหนึ่งของกองกำลังทางเรือในการขยายกำลังอำนาจทางทะเลสู่ฝั่งเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการทางบก กำลังที่ใช้ในการปฏิบัติการประกอบด้วยกำลังรบยกพลขึ้นบก อากาศยาน อาวุธสำหรับโจมตีเป้าหมายบนบก จนถึงการใช้กำลังทางบกต่อเนื่องต่อข้าศึก และนี่คือกำลังจากทะเลเข้าสู่ฝั่งกำลังนาวิกโยธิน การป้องกันฐานทัพ การป้องกันท่าเรือตลอดจนแหล่งอุตสาหกรรมตามแนวชายฝั่ง หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งกองทัพเรือ เป็นกำลังทางเรือแห่งการป้องกันฝั่ง ตั้งแต่การตรวจพบและทำลายข้าศึกประเภทเรือผิวน้ำที่เล็ดลอดเข้ามาจนถึงการต่อสู้อากาศยานจากภัยทางอากาศ
เตรียมต่อสู้อากาศยาน
เอที่หมายแล้วเริ่มยิง
ภารกิจเฉพาะที่ต้องการศักยภาพจากกำลังรบที่มีชื่อว่าหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ ไม่ว่าจะเป็นการแทรกซึม การต่อต้านการก่อการร้ายที่อาจเกิดขึ้นต่อแหล่งผลประโยชน์ของชาติทางทะเล การเดินทางไกลของกองกำลังทางเรือเพื่อปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเล กรณีสถานการณ์การกระทำอันเป็นโจรสลัดในเขตชายฝั่งทะเลโซมาเลียคือหนึ่งในกำลังทางเรือที่ประกอบกำลังด้วยเรือตรวจการไกลฝั่ง เรือส่งกำลังบำรุง อากาศนาวีและหน่วยสงครามพิเศษทางเรือออกเดินทางเพื่อทำหน้าที่สำคัญนี้
ตาย
กำลังรบ แห่งราชนาวีนี้เราจะต้องดำรงความพร้อมทั้งองค์วัตถุองค์บุคคลและองค์ยุทธวิธี ในด้านองค์บุคคลนั้น เราจะต้องมีการฝึกอย่างหนัก ในทุกสาขาเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะสามารถประกอบกำลังร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพในด้านยุทธวิธีนั้นเราก็จะต้องมีการปรับปรุงอยู่เสมอเพราะว่ายุทธวิธีนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปตามคุณลักษณะของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีความทันสมัยมากขึ้นสำหรับในด้านองค์วัตถุนั้นเนื่องจากการจัดหาจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากต่างประเทศนั้นมีราคาสูง แล้วเราก็มีข้อจำกัดในด้านงบประมาณเราจึงมีแนวความคิดว่าสิ่งใดที่เราทำในประเทศได้เราก็พยายามช่วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรือหรือเป็นยุทโธปกรณ์อื่นๆทั้งนี้เราก็ยึดถือตามแนวทางพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานให้แก่กองทัพเรือเช่นการต่อเรือประเภทต่างๆเรือตุกัน ใกล้ฝั่งไกลฝั่ง ผลงานจากการวิจัยต่างๆที่เราทำขึ้นแล้วก็ได้ผลเราก็นำมาใช้ปฏิบัติการจริงอันนี้เป็นปัจจัยที่จะช่วยเสริมสร้างศักยภาพของกำลังรบของกองทัพเรือ ในปัจจุบันให้สูงขึ้น ที่สุดนี้ การดำรงไว้ซึ่งอำนาจแห่งกำลังรบ ซึ่งเป็นพลัง แห่งการปกป้องพิทักษ์รักษาประเทศ ทางทะเล ที่เหล่าทหารเรือได้ทุ่มเท ทำหน้าที่อย่างเต็มกำลัง คือคำมั่นที่ทหารเรือทุกนาย ระลึกอยู่เสมอและจะยึดมั่นเพื่อรักษาขีดความสามารถ แห่งกำลังรบ ให้แข็งแกร่งเช่นนี้ และให้มีความ แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ ที่กองทัพเรือกำหนดไว้ตลอดไป
จากท้องฟ้า ผืนน้ำ ใต้น้ำ สู่ฝั่งบนแผ่นดิน วันนี้เหล่าทหารเรือไทยทำหน้าที่เพื่อดำรงไว้ซึ่งศักยภาพแห่งกำลังรบ ที่ต้องครบในทุกมิติ กำลังรบที่มีรูปแบบเฉพาะ กำลังรบที่ต้องทรงอำนาจภายใต้ธรรมชาติที่หลากหลาย กำลังรบของชาติ กำลังรบแห่งราชนาวีไทย
ส่วนตัวเรา ตายไม่ยืนแค่ชื่อ ให้โลกทั้งหลายเขาลือว่าตัวเราคือ ทหารเรือไทย